สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าผู้บรรยายเยอรมันที่บรรยายเกมสดๆในสนามนั้น พูดถึงน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเราว่ายังไงบ้าง ในนัดชิงชนะเลิศนัดแรกค่ะ ซึ่งชเวรินนั้นทุบเอาชนะเดสเดนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยนะคะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ค่ะ ถึงแม้ว่าแมตช์นี้เนี่ยชวรินจะเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตเลย แต่ว่าดูสกอร์สิคะทุกคน สกอร์คือแบบสูสีกันมากๆเรียกได้ว่าลุ้นตามกันทุกเซตเลยค่ะ โดยเฉพาะเซตที่สองนะคะ โอ้โห สูสีกันจนถึงขั้น deuce กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นชเวรินของน้องบีมนะคะที่เอาชนะไปได้ค่ะ เซตที่สองนี่บอกเลยว่าหัวใจจะวายนะคะ เพราะว่าชเวรินนั้นปาดสุดๆค่ะ ซึ่งออกสตาร์ทมาเซตแรกนะคะ เซตแรกนี้น้องบีมของเรายังไม่ได้ลงนะคะ แอดก็คิดว่าหรือว่าแมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเราอาจจะไม่ได้ลงแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาในเซตที่สองค่ะ ในช่วงต้นเซตนะคะ น้องบีมของเราก็ได้รับโอกาสลงสนามค่ะ เนื่องจากว่าการโจมตีของโฮซิกนั้นไม่ค่อยเด็ดขาดสักเท่าไหร่นะคะ น้องบีมก็เลยได้รับโอกาสลงมาเล่นแทนทางด้านโฮซิกค่ะในเซตที่สองพอน้องบีมของเราลงมาในช่วงต้นเซตที่สองเนี่ยค่ะ ทั้งสองทีมก็ผลัดกันทำคะแนนค่ะ ตีคู่กันมาเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยชวรินก็เสียเปรียบอยู่นิดหน่อยนะคะ ตามหลังอยู่หนึ่งแต้มค่ะ ห้าต่อหก ในส่วนของน้องบีมของเราที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงสนามนะคะ ก็ยังไม่ได้ตีเลยค่ะทุกคน แล้วจังหวะนี้นะคะ จังหวะนี้น้องบีมของเราก็ได้ตีเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งแต้มนี้เนี่ยชวรินต้องรุกถึงสามครั้งเลยนะคะ ถึงจะได้คะแนนนี้มาครองค่ะ และก็เป็นน้องบีมของเรานะคะที่ตบทำคะแนนนี้ให้กับชเวรินตามตีเสมอหกเท่าค่ะ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยน้องบีมของเราก็ตีฉีกได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเซตจะจ่ายบอลมาไม่ค่อยจะเข้ามือสักเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าน้องบีมของเราก็ยังคงสามารถเอาตัวรอดทำคะแนนได้ค่ะ โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าบีมตีฉีกได้ดีมาก แพทริเซียเนสเลอร์ทำอะไรไม่ได้เลย แพทริเซียเนสเลอร์ซึ่งโดดเด่นมากในเกมที่สองและสามกับสตุตการ์ด แต่ที่นี่ในการป้องกันยังทำได้ไม่ดี หรือชวลินโจมตีได้ดีเกินไป แม่ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายนั้นก็ชื่นชมในการโจมตีของชเวรินนะคะ ก็เรียกได้ว่าการโจมตีของชเวรินนั้นก็ทำให้แพทริเซียเนสเลอร์นั้นคือทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ขุดไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าความเหนียวของแพทริเซียเนสเลอร์นั้นก็คือจากที่เหนียวมากๆในเกมกับสตุตการ์ดนะคะ พอมาเจอชเวรินเนี่ยก็ช่วยอะไรทีมไม่ได้เลยค่ะ และอย่างลูกนี้นะคะน้องบิมก็ตีฉีกได้อย่างสวยงามค่ะ แพทริเซียเนสเลอร์ก็พยายามที่จะพุ่งไปงัดบอลขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าบอลก็ปลิ้นออกไปค่ะ ไม่สามารถที่จะขุดบอลขึ้นมาเล่นต่อได้นะคะ และในจังหวะนี้นะคะโกลเซอร์ก็รับบอลแรกได้สวยมากๆค่ะ เข้า setter zone เลยนะคะเข้ามือตัวเซตแบบเป๊ะๆเลย ตัวเซตก็เลยจ่ายให้น้องบีมแบบโอ้โห สวยงามมากๆค่ะ คือเข้ามือน้องบีมมากๆเลยนะคะ น้องบีมของเราก็ซัดเต็มข้อเลย เนื่องจากว่าจังหวะนี้เนี่ยตัวบล็อกกลางเข้ามาบล็อกไม่ทันนะคะ น้องบีมของเราก็ทำงานง่ายเลยค่ะ แต้มนี้เนี่ยก็ฟาดลงกลางสนามเลยนะคะ ลงกลางคอร์ตเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะทำคะแนนให้ทีมนั้นตามตีเสมอ แปด เท่า ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ ยังคงตีคู่กันไปอยู่ค่ะ ยังคงก่อตูดกันอยู่นะคะ ยังเสมอกันอยู่ค่ะ โดยจังหวะนี้ผู้บรรยายพูดว่า บีมเป็นคนที่ทำให้ชเวรินได้คะแนนนี้ เราจะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งของการโจมตีที่ดีมาก ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายนั้นก็ชื่นชมน้องบีมของเราแบบไม่ขาดปากกันเลยทีเดียวค่ะ ผู้บรรยายก็ชื่นชมในการโจมตีที่เด็ดขาดของน้องบีมของเรานะคะ แล้วต่อมานะคะเขาก็มาได้สองคะแนนติดค่ะทำให้เขานั้นขึ้นนำ สิบต่อแปด ค่ะ แล้วต่อมาชวลินก็มาได้สองคะแนนติดเหมือนกันก็เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นคะแนนจากการเสิร์ฟเสียของเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็อีกแต้มหนึ่งก็เป็นแต้มที่เขานั้นรับบอลล้นข้ามมาแล้วก็เป็นทางด้านโกลเซอร์ค่ะ ผลักบอลสวนกลับไปเนี่ยค่ะทำให้ตามตีเสมอ สิบ เท่า ในส่วนของน้องบีมของเราเนี่ยค่ะก็วนลงมาแดนหลังแล้วนะคะ ตอนนี้ พอวนลงมาแดนหลังเนี่ยส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ตีสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากก็จะได้เล่นเกมรับซะมากกว่านะคะ อย่างจังหวะนี้เนี่ยน้องบีมของเราก็โดนเสิร์ฟจี้ค่ะทุกคน แต่ว่าน้องบีมของเราก็รับบอลแรกได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เข้า setter zone เข้ามือตัวเซตแบบเป๊ะๆเลยค่ะ แล้วจังหวะนี้นะคะก็จบสกอร์ได้อย่างสวยงามค่ะ ลูกไหลหลังจังหวะนี้ perfect สวยงามมากๆเลยค่ะ เสมอกัน สิบสอง เท่า แล้วน้องบีมของเราก็ยังคงโดนเสิร์ฟจี้แบบรัวๆเลยนะคะ อย่างจังหวะนี้เนี่ยก็โดนเสิร์ฟจี้อีกแล้วค่ะ และลูกนี้น้องบีมของเราก็รับบอลแรกได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังโชคดีค่ะ ที่ยังเอาตัวรอดได้แก้มือได้ค่ะ จังหวะนี้เนี่ยน้องบีมก็เคาะใส่บล็อกเลยนะคะ เนื่องจากว่าเจอบล็อกคู่เนาะ แล้วคือบล็อกตัวสูงๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เคาะใส่บล็อกไปเลยค่ะ แล้วก็รูดบล็อกลงไปอย่างสวยงามค่ะ ทำคะแนนให้ทีมตามตีเสมอ สิบสาม เท่า โดยจังหวะนี้เนี่ยค่ะผู้บรรยายพูดว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับบีม และนั่นคือสิ่งที่เธอทำ เธอวางบอลใส่ในช่องว่างระหว่างแขนและขอบตะข่าย สถานการณ์ที่ยากลำบากถูกแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยสาวไทย โอ้โห ก็เรียกได้ว่าลูกนี้เนี่ยน้องบีมของเราก็ถูกชื่นชมหนักมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้เนี่ย แต่ว่าน้องบีมของเราก็แก้ไขได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ จนผู้บรรยายที่บรรยายเกมสดๆในสนามเนี่ยอดที่จะชื่นชมไม่ได้เลยค่ะ และต่อมานะคะสถานการณ์ก็ยังคงคู่คี่สูสีกันอยู่ค่ะ ยังคงผลัดกันทำคะแนนเรื่อยๆนะคะ ยังคงเสมอกันอยู่ สิบห้า เท่า และจังหวะนี้นะคะโกลเซอร์ก็ under บอลให้น้องบีมของเราขึ้นฟาดค่ะ แล้วจังหวะขึ้นตีของน้องบีมจังหวะนี้นะคะบอลก็ไปกระเด้งบล็อกทำให้บอลนั้นลอยขึ้นไปบนอากาศค่ะ แล้วก็เป็นเจลินคีนนะคะ ที่ฉกฉวยโอกาสได้ดีมากๆ รีบผลักบอลไปทางฝั่งเขาทันทีนะคะ แล้วก็ทำได้ค่ะ เป็นคะแนนของชเวรินนะคะทำให้ชวรินนั้นขึ้นนำ สิบหกต่อสิบห้า แล้วต่อมาน้องบีมของเราก็วนลงไปแดนหลังนะคะ ก่อนที่จะวนกลับมาแดนหน้าอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเซตค่ะ ช่วงที่แต้มเสมอกันอยู่ ยี่สิบเอ็ด เท่า แล้วเขาก็มาตีหลุดออกไปเองนะคะ ทำให้ชวรินเนี่ยขึ้นนำ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แต่ก็ดูเหมือนว่าชเวรินจะกลัวได้เปรียบนะคะ ก็เลยมาตีหลุดออกไปเองเหมือนกันค่ะ ทำให้ตอนนี้เนี่ยยังคงเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบสอง เท่า แล้วต่อมาเขาก็มาได้คะแนน สอง แต้มติดค่ะ ทำให้เขานั้นขึ้น set point เลยนะคะ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง ค่ะ โอ้โห สอง set point เลยนะคะ งานนี้ไม่ง่ายเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าทำเอาใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว และต่อมานะคะน้องบีมของเราก็มาตบทำคะแนนให้ทีมชวลินเนี่ยไล่ตามมา ยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ แต่ว่าก็ยังคงใจหายใจคว่ำอยู่นะคะ เพราะว่าเขาก็ยังคงเหลืออีกหนึ่ง set point ค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ในแต้มต่อมาเนี่ยเขาดันรับบอลแรกไม่ดีค่ะ จึงทำให้เขานั้นไม่มีโอกาสได้รุกแบบถนัดถนัดนะคะ ก็เลยทำให้จังหวะนี้เนี่ยเขาตีฉีกออกไปเองค่ะ ทำให้ชวลินนั้นไล่ตามตีเสมอดิวส์กันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่า และเขาก็ยังคงผิดพลาดต่อเนื่องนะคะ ต่อมาเนี่ยก็มาตีเสียอีกค่ะ ทำให้คราวนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งชเวรินนะคะที่ขึ้น set point บ้างค่ะ และสุดท้ายก็เป็นชเวรินนะคะที่ปาดเอาชนะไปได้ในเซตที่สองที่สกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ค่ะ แม่ช่วงท้ายเซตนี่คือแบบค่อนข้างที่จะขลุกขลิกกันทั้งสองทีมเลยนะคะ แต่ว่าก็เป็นทางฝั่งชเวรินนะคะที่เอาชนะไปได้ในเซตนี้ ส่วนในเซตที่สามนะคะ เซตนี้ออกสตาร์ทมาเนี่ยก็ยังคงคู่คี่สูสีกันเหมือนเดิมนะคะ เสมอกันอยู่ที่ หก เท่าค่ะ และจังหวะนี้นะคะน้องบีมของเราก็มีโอกาสได้ตีแบบเน้นๆเลยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายมากๆค่ะ ลูกนี้เนี่ยตีแรงไปนิดนึงนะคะ ตีฉีกออกไปเองค่ะ น่าเสียดายมากๆเลย จึงทำให้เขานั้นขึ้นนำ เจ็ดต่อหก และในจังหวะถัดมานะคะ ก็เป็นดัมบลิงค่ะ ที่ขึ้นตีจาก สาม เมตรกลางนะคะ กดลงไป ทำคะแนนให้ชวรินนั้นไล่ตามตีเสมอ เจ็ด เท่า ก่อนที่ต่อมาโคลเซอร์และดัมบลิงจะทำคะแนนให้ชวลินนั้นขึ้นนำทิ้งห่าง สาม แต้มค่ะ สิบสองต่อเก้า จนเขาต้องขอเวลานอกไปแก้เกมเลยค่ะ พอกลับลงมาเล่นนะคะ เขาก็มาได้ สาม คะแนนติดค่ะ ตามตีเสมอได้เฉยเลยค่ะ เผลอแป๊บเดียวเอง เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ผลัดกันทำคะแนนเหมือนเดิมค่ะ ไปจนถึงช่วงกลางเซตเลย ซึ่งเขานั้นได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะคะขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้ม สิบหกต่อสิบห้า แล้วน้องบีมของเราก็วนกลับลงมาแดนหน้าค่ะ และจังหวะนี้นะคะน้องบีมของเราก็ตีแก้ไขได้ดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นบอลแก้แต่ว่าน้องบีมก็สามารถเอาตัวรอดทำคะแนนให้กับชาวรินได้ค่ะทำให้ชาวรินนั้นตามตีเสมอ สิบหก เท่า โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า บีมพิมพิชยาเกมรุกของเธอนั้นมีทิศทางที่ดีเสมอ ผู้เล่นคนนี้เล่นกับบล็อกได้ดีและทำคะแนนได้ดีเสมอ ก็เรียกได้ว่าผู้บรรยายนั้นก็ชื่นชมเกมรุกของน้องบีมของเราแบบไม่ขาดปากกันเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะในช่วงปลายเซตน้องบีมของเราก็วนลงไปแดนหลังค่ะ และโค้ชก็เลยส่งทางด้านโฮซิกกลับลงมาค่ะ ก็ส่งโฮซิกนั้นมารับบอลแรกค่ะ เนื่องจากว่าโค้ชก็คงอยากจะให้มันจบๆไปในเซตนี้แหละค่ะ ไม่ต้องการให้ยืดเยื้อนะคะ เนื่องจากว่าประสิทธิภาพการรับบอลแรกของโฮซิกนั้นดีกว่าน้องบีมนะคะในแมตช์นี้ โฮซิกก็เลยถูกส่งกลับมารับบอลแรกค่ะ แต่ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพเกมรุกนั้น น้องบีมของเรามีประสิทธิภาพการโจมตีดีกว่านะคะ จึงให้พอวนกลับลงมาแดนหน้าเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงท้ายเกม ชวลินขึ้น match point อยู่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง โค้ชก็เลยส่งน้องบีมของเรานั้นกลับลงสนามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เรียกได้ว่าส่งน้องบีมลงมาเพื่อทุบเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ตบดันจบซะก่อนค่ะ เพราะว่าโกลเซอร์มาเสิร์ฟ ace ปิดแมตช์นี้ให้กับชวริน เอาชนะไปได้ค่ะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ค่ะ นัดชิงชนะเลิศนัดแรกนี้ชวลินก็คว้าชัยชนะมาครองได้นะคะ นัดนี้เนี่ยก็เปิดบ้านคว้าชัยได้ค่ะ ส่วนนัดต่อไปเนี่ยค่ะก็จะไปเยือนทางด้านเดรสเดนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา เวลาเยอรมันนะคะ ส่วนเวลาไทยเนี่ยก็จะเป็นเที่ยงคืนเป๊ะพอดีเลยค่ะ ก็อย่าลืมติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมของเราด้วยนะคะ ในส่วนผลงานฟอร์มการเล่นของน้องบีมในแมตช์นี้นะคะ แมตช์นี้เนี่ยน้องบีมของเราทำไป หก คะแนนค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นแปลคำบรรยายของผู้บรรยายเยอรมัน ที่แอดหยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากช่องใหม่ช่องนี้ของแอดด้วยนะคะทุกคน ช่องเก่าช่อง Love Love Sport ของแอดนั้นปลิวไปแล้วค่ะ ก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ